สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ วันนี้โด่งจะพาเพื่อนๆทุกคนชมอีกหนึ่งเส้นทางท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ เส้นทางนี้นะครับ เมื่อก่อนยุคสมัยที่โควิดจะเข้ามาเยี่ยมเยือนประเทศไทยนะครับ เส้นทางนี้ถูกขนานนามว่าเส้นทางท่องเที่ยวแห่งร้านกาแฟนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเส้นทางนี้ร้านกาแฟเยอะมากสำหรับคอกาแฟหรือว่าคอคาเฟ่นะครับ ที่ชอบถ่ายรูปภาพชิลๆเนี่ย เส้นทางนี้เขาบอกว่าสุดยอดของการมีร้านกาแฟเลยครับ มีทั้งร้านกาแฟ แล้วก็มีทั้งสวนกาแฟเลยครับ เส้นทางนี้นะครับก็คือเส้นทางจากบ้านปางแฟนนะครับ ไปปางไฮและปิดท้ายด้วยน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดครับ เส้นทางนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะ แล้วก็เส้นทางสุดยอดไฮไลท์เลยครับ ผมจะบอกว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ตอนแรกผมคิดว่าไม่สวยเท่าไหร่ แล้วก็คิดว่าไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น แต่พอไปจริงๆครับ เส้นทางนี้ยกนิ้วเลยครับ ใครที่ชอบความตื่นเต้น ใครที่ชอบกาแฟ ใครที่ชอบคาเฟ่สวยๆ บ้านปางไฮครับ กับเส้นทางนี้ไปเที่ยวด้วยกันครับ ไปครับ วันนี้นะครับโด่งจะพาเพื่อนๆเที่ยวในเส้นทางนี้ครับโด่งตั้งฉายาเส้นทางนี้ว่าเส้นทางแห่งร้านกาแฟนะครับ แล้วก็เป็นเส้นทางที่มุ่งหน้าท่องเที่ยวสู่น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดนะครับ โดยวันนี้นะครับเส้นทางนี้เนี่ยเราจะเที่ยวจากจุดนี้ครับ จุดแรกนะครับก็คือถนนบริเวณวัดพระบาทปางแฟนนะครับ ถนนตรงนี้เนี่ยเมื่อครั้งอดีตนะครับเป็นโค้งร้อยศพในตำนานที่มีอุบัติเหตุครั้งใหญ่และมีผู้เสียชีวิตเยอะมากๆนะครับ จากโค้งร้อยศพบ้านปางแฟนตรงนี้นะครับ เราจะเข้าสู่เส้นทางหมายเลข 1252 นะครับและเราจะขับชมเส้นทางหมายเลข 1252 นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเส้นทางตรงนี้คดเคี้ยวสวยงามเลยนะครับ ป่าไม้นี่แน่นๆเลยนะครับ เราจะตาม 1252 ไปเรื่อยๆนะครับ และเราจะไปเปลี่ยนเส้นทางที่จุดนี้ครับ จาก 1252 นะครับ เราจะไปเปลี่ยนเส้นทางที่จุดนี้นะครับ จุดตรวจที่ 4 แม่ตอนหลวง และเราจะเปลี่ยนมาที่ถนนหมายเลข 4063 นะครับ โดยการเลี้ยวขวาหมายเลข 4063 ตรงนี้นะครับ และตามหมายเลข 4063 แบบนี้ลงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือจุดบริเวณนี้ครับ บ้านปางไฮ จุดนี้นะครับเป็นหมู่บ้านขนาดเล็กที่มีรีสอร์ทนะครับ มีโฮมสเตย์ที่อยู่ริมน้ำแบบน่ารักน่ารักชิลๆเลยครับ มีหลายที่ให้เลือกเลยนะครับ แล้วก็มีร้านกาแฟเยอะมากๆสำหรับคอกาแฟนี่เลือกเลยครับว่าชอบร้านไหนนะฮะ จากบ้านปางไฮตรงนี้นะครับ เราจะตาม 4063 จากบ้านปางไฮขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จาก 4063 นะครับ เราจะมาเปลี่ยนเส้นทางเป็น 3005 ตรงนี้นะครับ เราจะเลี้ยวขวาแล้วก็เปลี่ยนเส้นทางนะครับเป็น 3005 และปลายทางวันนี้นะครับ ถ้าเขาไม่ปิดผมจะพาเพื่อนๆไปชมน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดกันครับ วันนี้เราชมเส้นทางท่องเที่ยวเส้นทางนี้ของจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกันนะครับ ไปครับ เราจะเริ่มเดินทางเข้าสู่เส้นทางท่องเที่ยวของถนนกาแฟกันนะครับ จากจุดนี้นะครับ เราจะเลี้ยวเข้า 1252 ตามป้ายตรงนี้นะครับ
เข้าสู่ถนนหมายเลข 1252
นี่ พอเลี้ยวเข้ามาเส้นทางจะเป็น
ขับต่อไปอีก 6 กิโลเมตร
เส้นทางที่วิ่งคู่ขนานกับถนนหลักนะครับ ขวามือข้างหน้าในภาพนะครับ คือโค้งร้อยศพบ้านปางแฟนครับ นี่คือโค้งร้อยศพในตำนานที่มีผู้เสียชีวิตเยอะมากนะครับ ที่ผมบอกว่าถนนเส้นนี้นะครับ เป็นถนนของกาแฟนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆนะครับโฟกัสที่ Google Map เป็นโฟกัสในจุดนี้นะครับ ในรัศมีสักประมาณผมตีสักรัศมีสัก5กิโลแล้วกันนะครับ ถ้าเราครอบรัศมีสักประมาณ5กิโลนะฮะ แล้วเราพิมพ์คำว่าร้านกาแฟนะครับ หรือคำว่ากาแฟเข้าไปนะครับ สิ่งที่มันจะเด้งขึ้นมาคือหน้าจอจะแดงพรึบทั้งหน้าจอเลยครับว่าโอ้โหมีร้านกาแฟเยอะมากๆนะครับในถนนเส้นนี้ แต่ว่านะครับ เชื่อไหมว่าร้านกาแฟในถนนเส้นนี้นะครับ โอ้โหเส้นทางไม่ธรรมดานะครับเนี่ย เส้นทางช่วงแรกไม่ธรรมดาเลยครับ แต่ว่าร้านกาแฟในถนนเส้นนี้นะครับ พอเรา search แล้วเขาเด้งขึ้นมาเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่ารีวิวแทบทุกร้านเนี่ยคะแนนเกิน 4 ใน Google Map เขาจะมีคะแนน 4 ถึง 5 ใช่ไหมครับ คะแนนเกิน 4 ทุกร้านนะครับ 4.2 4.5 มีถึง 5 เต็มก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าถนนเส้นนี้สำหรับคอกาแฟเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยครับ แต่ตอนนี้ผมว่าเส้นทางเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วครับเนี่ย โอ้โห ช่วงแรกที่เลี้ยวเข้ามาคือชันมากนะครับ เมื่อสักครู่โค้งหักศอกก็ มีอาการล้อท้ายฟรีนะครับ มีอาการท้ายสะบัด แต่ว่าเราก็คุมรถได้นะครับ เส้นทาง <laughs> ตอนแรกคิดว่าเส้นทางน่าจะ ดูธรรมดานะครับ แต่ว่าผมคิดผิดมากๆเลยครับ เส้นทางนี้ เส้นทางในช่วงนี้นะครับ โอ้คดเคี้ยวจริงๆนะฮะ ถนนค่อนข้างเล็กด้วย นี่เหยียบคันเร่งสุดแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับนี่เหยียบสุดเท้าเลยนะครับเนี่ย ขึ้นได้แค่นี้จริงๆโอ้ยนี่ครับตัวจริงของเรา ผมไม่แน่ใจนะครับว่าการเดินทางเข้าสู่จุดท่องเที่ยวบ้านปางไฮจากจุดนี้เนี่ย มีคนเขานิยมใช้กันหรือเปล่านะฮะ พอรู้สึกว่าเส้นทางนี้เนี่ยมัน ป่าไม้เขาเยอะเหลือเกินนะฮะแล้วก็วัชพืชหญ้า ด้านซ้ายด้านขวามือเนี่ยโอ้โห เต็มไปหมดเลยครับหรือว่าเขาไม่ค่อยใช้กันหรือไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า เอาละเราเข้ามาถึงเส้นทางนี้นะครับแล้วเราก็วางทริปเป็นเส้นทางนี้แล้วก็อย่างน้อยผมก็ได้เก็บภาพนะครับเส้นทางนี้ ไว้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าการท่องเที่ยวเข้าสู่หมู่บ้านปางไฮนะครับในเส้นทางนี้แล้วก็มุ่งหน้าสู่ น้ำพุร้อนดอยสะเก็ด การท่องเที่ยวเส้นทางนี้เนี่ยการเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเส้นทางเป็นยังไงนะครับ โอ้โหคดเคี้ยวครับตอนนี้สูงมากตอนนี้ขึ้นมาสูงมากแล้วเราจะเห็นเลยว่าถ้าเรามองลอดต้นไม้ไปทางด้านซ้ายมือในภาพนะครับ บอกเลยว่าสูงมากๆแล้วนะครับตอนนี้ เส้นทางยังคงขึ้นต่อเนื่องนะครับ ถึงว่านะครับทำไมเส้นทางนี้ป่าไม้เขาดูอุดมสมบูรณ์แล้วก็เขียวขจีมากเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นแนวของอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้นะครับ ก็เลยทำให้ต้นไม้นะครับค่อนข้างที่จะเขียวชอุ่มพุ่มไสวเลยครับเพราะว่ามีป้ายนะครับว่าเป็นเขตป่า อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้นะครับก็เลยอ๋อ ถึงว่าทำไมถนนเส้นนี้กับเวลาที่เราดูใน Google Map ตอนต้นนะฮะ เราจะเห็นเลยว่าเป็นสีเขียวขจีแน่นไปหมดนะครับ พอเราเข้ามาก็เป็นอย่างที่ Google แสดงเลยนะครับต้นไม้นี่เขาสวยงามเขียวขจีตลอดทางเลยครับ โอ้โหถึงแม้เส้นทางจะดูอันตรายนะครับ ผมรู้สึกว่าเส้นทางดูอันตราย ถ้าใครที่ขับรถ ไม่ค่อยชำนาญนะครับก็ หลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ไปเข้าอีกฝั่งก็ได้นะครับไปเข้าฝั่ง เขาเรียกอะไรน้ำพุร้อนดอยสะเก็ด ผมว่าเส้นทางน่าจะโอเคกว่านะครับ แต่ถ้าเราค่อยๆไปเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าใครที่ไม่มั่นใจก็ไปทางนู้น แต่ว่าใครที่ไม่ได้ขับรถเร็วมากนะครับ ก็ค่อยๆมา ขับไปเรื่อยๆ เส้นทางนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ เพียงแต่ว่าเส้นทางเขาจะคดเคี้ยวเป็นพิเศษแค่นั้นครับ นี่ตั้งแต่ขับเข้ามานี่ยังไม่เจอทางตรงเลยครับเนี่ย โอ้โหยังโค้งไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ช่วงนี้นะครับ สงสัยเขาพยายามทำหลายครั้งแล้วนะฮะ แต่ว่า น้ำก็ยังสไลด์อยู่ ดินก็ยังสไลด์โทษทีครับ ดินก็ยังสไลด์อยู่นะครับ เวลาที่ มีฝนตกหนักๆ เขาเลยต้อง น่าจะแก้ไขครั้งใหญ่นะครับ ครั้งนี้ โอ้โห อันตรายเลยครับ แต่ว่าการแก้ไขครั้งนี้ผมคิดว่า น่าจะจบปัญหาแล้วแหละครับ ดูเขาเตรียมอุปกรณ์ชุดใหญ่มากๆ ไม่ได้แค่ซ่อมถนนธรรมดา น่าจะทำเป็นอุโมงค์น้ำผ่านอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีก็ ก้าวไปไกลนะครับ ผมเห็นหลายจุดก็แก้ปัญหากันจบทุกจุดนะครับ เนี่ยครับกำลังเข้าสู่ใจกลางของโค้งนะครับ ถ้าเราเคยดูหนัง Initial D นะครับ เราจะรู้ว่าการเข้าสู่ใจกลางของโค้งแห่งเทือกเขาอากินะนะฮะ นี่เป็นการเข้าสู่ใจกลางของโค้งนะครับ ในเส้นทาง บ้านปางแฟนปางไฮนะครับ <laughs> โอ้เป็นทางลงนะครับช่วงนี้ ลงแล้วครับ เริ่มลงแล้ว โค้ง โอ้ตรงนี้ก็ดินสไลด์นะครับเนี่ย เขาน่าจะมาแก้ปัญหาเป็นจุดๆไปนะครับ โอ้นี่เลยโค้งตัวอะไรตัววีดีไหมฮะ <laughs> โอ้แล้วก็ยังโค้งลงต่อเนื่องเลยครับ ใช้เบรกค่อนข้างสูงเลยครับรถเกียร์ออโต้ อีก2โค้งน่าจะหมดถ้าให้เดานะฮะถ้าดูจาก Google Map ดินสไลด์หลายช่วงเลยนะครับเนี่ย อึ๊บโอ้โห โอเค เหนื่อยเลยครับ <laughs> โอ้ตรงนี้มีวัดด้วยนะครับเนี่ย ตรงนี้เราเข้ามาถึงตรงไหนแล้วเอ่ย เดี๋ยวตรงนี้น่าจะเข้าสู่หมู่บ้านแล้วนะครับ จริงๆด้วยครับ เราผ่านบ้านปางบงมานะครับ เส้นทางก็ ถือว่ายังคดเคี้ยวนะครับแต่ว่าไม่ได้สูงชันแล้วก็ไม่ได้อยู่ในภูเขาที่ชันสักเท่าไหร่นะฮะก็จะมีการขึ้นลงเขาบ้างเล็กน้อย ประมาณนี้นะครับไม่ได้คดเคี้ยวอะไรมาก แต่ตรงนี้ก็ถือว่าลงชันสุดในหลายๆกิโลที่มานะครับ ลงแล้วก็เลี้ยวซ้าย มีชุมชนเป็นช่วงๆนะครับ ในเส้นทางนี้แล้วก็ด้านซ้ายมือในภาพเนี่ยคือลำธารเลยครับ เราก็จะเห็นว่ามีรีสอร์ทมีบ้านหลังสวยๆนะครับ ที่เขามาซื้อที่ทำริมลำธารไว้นะฮะ โอ้โห ถึงว่าทำไม ตรงนี้เขาเขียวขจีนะครับ เขามีลำธารนะครับ สวยงามเลย ความชุ่มชื้นดีมากๆ ป่าไม้เขาอุดมสมบูรณ์เลยครับ เพราะมีน้ำมีลำธารสวยๆ เส้นทางก็ ดู ต้นหญ้าข้างทางสองข้างดีๆนะครับ <laughs> สงสัยไม่ค่อยมีใครมาเส้นทางนี้นะครับผมว่า ดูต้นหญ้าเขาขึ้นเร็วๆ เขียวขจีเลยครับ ลุกล้ำถนนเข้ามาเลยนะครับ ต้นหญ้าเนี่ย ผมว่าต้องยกให้เลยครับ คำว่า ถนนเส้นนี้เนี่ยเขาเรียกว่า เส้นทางต้นไม้สวยงามนะครับ ต้องยกให้จริงๆ โอ้โหชันจริง ต้นไม้เขาสวยมาก คือต้นไม้เขาใหญ่แล้วเขียวมากนะครับ โอ้โหขับเข้ามาที่ต้องยอมเลยเรื่องต้นไม้เส้นทางนี้ มีการทำทางขึ้นไปตรงนี้ด้วยครับโอ้โห นี่ฮะเพื่อนๆดูนะครับ ต้นไม้บนภูเขาเนี่ยถึงแม้เข้าสู่เขตชุมชนอีกครั้งนะครับ ต้นไม้ก็ยังดูเขียวดู โอ้โหต้นใหญ่สวยเลยครับ หลายๆ ต้นนี้ต้องเรียกว่าคุณปู่ต้นไม้นะครับ ต้องยกมือไหว้เลย น่าจะอยู่มาหลายสิบปีครับ เส้นทางก่อนที่เราจะเลี้ยวขวานะครับ ไปที่ชม 4063 นะครับชมคือเชียงใหม่นะครับ 4063 ตรงนี้เนี่ย เส้นทางชุดนี้เขาทำถนนใหม่เรียบกริบเรียบกริบเลยครับเพื่อนๆ พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็ เลี้ยวขวา แยกตรงนี้เลยนะครับชม 4063 นะครับชมคือเชียงใหม่ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเปิด Google Map นะครับ Google Map จะพูดว่าชั่วโมง 4063 นะครับ <laughs> ไม่ต้องแปลกใจนะครับชมคือเชียงใหม่ 4063 นะครับ โอ้โห มาถึงปุ๊บ ทางชันทันทีเลยครับ <laughs> โอ้โห น่าจะลงเขายาวๆนะครับเนี่ย แต่ต้นไม้เนี่ยสองข้างทาง โอ้โห ยังยกนิ้วให้เหมือนเดิมนะครับ สุดๆไปเลยครับ หนาแน่นมาก ต้นไม้สวยงามจริงๆ ทุกครั้งที่เราเข้าสู่พื้นที่ชุมชนนะครับ ถนนก็จะเล็กๆ แล้วก็รั้วบ้านก็จะติดกับถนนเลยนะครับ เป็นเหมือนกับทุกหมู่บ้านเลยนะ หมู่บ้านแบบรั้วบ้านชิดขอบถนนเลยนะฮะ คนอยู่กันแถวนี้นี่ ผมว่าอากาศน่าจะดีทั้งปีนะฮะเพราะว่ามัน อยู่ทั้งในเขาแล้วก็ที่สูงด้วยแล้วก็มีน้ำด้วยนะครับ อุดมสมบูรณ์จริงๆ เนี่ยครับพอผ่านชุมชนหมู่บ้านมาก็จะเป็นเส้นทางแบบนี้เช่นเคยก็คือเส้นทางเล็กนะครับ ไม่มีไหลทางนะคือไหลทางนี่คือเป็นร่องน้ำเลยนะครับเพื่อนๆขับมาเส้นทางนี้ต้องระวังดีๆนะครับ ถ้าลงหญ้าเขียวๆนี่คือ ล้อบุ๊บลงไปเลยนะครับเป็นร่องน้ำนะครับเพราะฉะนั้นการหลบกันในเส้นทางนี้ระวังดีๆนะครับ การเดินทางในช่วงนี้นะครับ ผมรู้สึกว่า บางร้านก็มีการปิดปรับปรุงอยู่นะครับอาจจะเป็นช่วง low season ที่เขากำลังปิดแล้วเขาก็ปรับปรุงร้านบางร้านก็ยังเปิดอยู่เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่จะเดินทางมาในเส้นทางนี้นะครับก็ ถ้าจะชอบร้านไหนแล้วดูรีวิวร้านไหนที่เรารู้สึกโอเคนะฮะผมแนะนำให้โทรเข้ามาสอบถามที่ร้านก่อนว่าวันนี้เขาเปิดไหมนะครับแต่ผมว่าถ้าเป็นช่วง high นะครับ เขาเปิดแน่นอนแต่ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อน หรือว่าเป็นช่วง low season ของการเที่ยวภาคเหนือนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวน้อยบางร้านก็จะปิดปรับปรุงนะครับเพื่อพัฒนาให้ร้านเขาดีขึ้นในรอบถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมโทรเช็คกับร้านเขาให้ดีนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็คือบ้านปางไฮนะครับ จุดนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีโฮมสเตย์สวยๆน่ารักน่ารักนะครับมีกระโจมมีรีสอร์ท มีร้านกาแฟ ร้านข้าว แล้วก็ มีหมู่บ้านเล็กๆน่ารักน่ารักนะฮะโอ้บ้านนี้ก็น่ารักนะครับเนี่ย แต่เส้นทางแถวนี้นี่คือโอ้ตรงนี้ slow bar ร้านกาแฟร้านกาแฟค่อนข้างเยอะเลยครับ นี่ถนนก็จะเป็นเล็กๆแคบๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีหมู่บ้านด้านซ้ายด้านขวาที่ผมบอกว่าบ้านเขาจะติดกับถนนเลยนะครับ นี่ โอ้โหหมู่บ้านเขา slow life ดูเลยฮะดูเหมือนแบบ น่าอยู่ฮะดูเงียบสงบดูน่าอยู่มากๆเลย ตอนนี้นะครับเราก็ถึง ตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดนะครับเป็นมีป้ายตลาดของเขานะครับก็น่าจะเป็นช่วงที่ถ้า ใครที่จะมาขายของคนในพื้นที่นะครับ อ๋อตรงนี้เป็น องค์การบริหารส่วนตำบลเทพเสด็จด้วยนะครับอ๋อมีหน้าเขาก็มี แหล่งชุมชนเขาอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้บ้านหลังนี้ก็น่ารักนะครับ อ๋อเราจะเริ่มเห็นรีสอร์ทแล้วฮะก็จะมีรีสอร์ท แต่ผมว่าโฮมสเตย์ที่น่ารักหลายที่นะครับคือเขาจะขนาดเล็กๆ โอ้อากาศดีนะครับข้างในนี้ นี่ก็ร้านกาแฟ โอ้ น่ารักจังเลยครับ โฮมสเตย์น่ารัก ร้านกาแฟก็น่ารักนะครับเนี่ย โอ้ตรงนี้มีสนามฟุตบอลในบ้านตัวเองด้วย <laughs> วันนี้นะครับเราก็นี่ มาถึงที่นี่นะครับ ถ้าไม่กินกาแฟคงมาไม่ถึง แต่ว่ากาแฟแก้วนี้เราไม่แบ่งน้องจอยกินนะครับ เพราะว่าน้องจอยขี้งกนะครับ น้องจอยไม่ยอมให้ตังค์ผมซื้อกาแฟนะครับ
เอาตังค์ทอนมาด้วยเดี๋ยวไม่ให้ตังค์
นี่โอ้โหบรรยากาศริมธารที่นี่ก็น่ารักนะครับ ที่พักหลายที่มากเลย ผมว่ารีสอร์ทแล้วก็โรงแรมที่นี่ก็ น่ารักน่ารักเยอะนะครับ สำหรับใครที่ชอบเล่นน้ำนะครับ ช่วงฤดูร้อนเนี่ย ผมว่ามาที่นี่ได้สบายเลยครับ เพราะว่า ต่อให้อากาศที่นี่ ไม่เย็นมากนักนะครับ แต่ว่ากลางคืนก็น่าจะเย็นสบายและอีกอย่าง ถ้ากลางวันร้อนเนี่ย มานั่งชิลๆเล่นน้ำสบายเลยครับ ที่พักที่นี่โดยส่วนมากจะติดริมน้ำเพราะฉะนั้นก็ลองหากันดูนะครับ ว่าชอบสไตล์แบบไหน ผมว่านั่งแช่น้ำ อ่านหนังสือเอาเท้าแช่น้ำทานกาแฟโอ้ชิลเลยครับที่นี่ พอเราออกจาก ตัวหมู่บ้านปางไฮมานะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่มีป้ายบอกว่าเป็นทางลงเขายาวนะครับ เส้นทางเนี่ยผมว่า เส้นทางพอดีกับตัวรถเลยนะครับ การขับรถต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควร ยิ่งถ้าเป็นช่วงเทศกาลคนเยอะๆเนี่ย การที่จะแซงแล้ว ต้องให้คันใดคันหนึ่งหลบเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ถนนในเส้นทางนี้ต้องระมัดระวังดีๆ เพราะไหล่ทางเนี่ยไม่มีเลยนะครับ การที่จะหลบลงไปไหล่ทางเนี่ย หลายๆช่วงก็เป็นร่องน้ำนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยซ้ายมือเป็นร่องน้ำ เส้นทางถือว่าชันเป็นบางช่วงแต่ชันนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหากับ Eco Car หรือ City Car แต่ถ้าใครไม่มั่นใจฝีมือก็ ค่อยๆขึ้นมาได้นะครับ เพียงแต่รักษาเลนของตัวเองให้ดี การขับรถในเส้นทางขึ้นเขาลงเขาก็ เหมือนที่หลายๆคนใช้นะครับ ก็คือถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็ใช้เทคนิคการ change เกียร์ก็คือการใช้เกียร์ต่ำนะครับ หรือว่าถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็สามารถเลือกใช้เกียร์ต่ำได้ ตามแต่ เขาเรียกว่าไง ตามแต่ความสามารถของรถแต่ละรุ่นแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับ ระบบเกียร์แต่ละรุ่นการโชว์ตัวเลข แล้วก็ฟังก์ชันเกียร์ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าทางที่ดีที่สุดคือการใช้เบรกให้เป็นนะครับ ก็คือการเบรกนะฮะในทางตรงแบบนี้เบรกนะครับ ให้รถชะลอเข้าโค้งแล้วปล่อยนะครับ ปล่อย แบบนี้นะครับแล้วก็เบรกนะครับ เข้าโค้งปล่อยนะครับ เพื่อให้เบรกได้คลายตัวอย่าเบรกค้างนะครับอย่างแบบนี้ฮะผมเบรกนะครับ แล้วก็ปล่อย แล้วก็มาเบรกอีกทีนะครับ คือถ้าเราเบรกอยู่ตลอดเวลาเนี่ยผ้าเบรกมันจะร้อนมากแล้วพอผ้าเบรกร้อนมาก ส่งผลให้น้ำมันเบรกนะครับมีอุณหภูมิสูงมากคราวนี้เขาเรียกว่า เบรก fading นะครับก็คือเบรกเขาจะไม่จับตัว จะกลายเป็นเขาเรียกว่าเบรกแล้วจะวืดๆนะฮะ เบรกแล้วไม่อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเบรกมีปัญหาก็คือความร้อนสะสมสูงเนี่ยก็จะเกิดอุบัติเหตุที่รุนแรงนะครับ เส้นทางการหลีกเลี่ยงการขับรถในเส้นทางแบบนี้ก็คือการทำให้เบรกเนี่ยมีเวลาคลายความร้อนนะครับก็คือการเหยียบแล้วปล่อย และจุดนี้นะครับเราก็เลี้ยวขวา นี่เลี้ยวขวาตรงหน่วยพิทักษ์อุทยานแม่ตะไคร้นะครับ มาที่ชม3005ตามป้ายเลยนะครับ แล้วเราก็ตรงขึ้นไปเรื่อยๆพอเราเลี้ยวขวาลงมานะครับก็จะลงเนินเมื่อสักครู่มานิดหน่อยแล้วก็เส้นทางเนี่ยกลับสู่เส้นทางปกติเลยครับซึ่งเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่ขับง่ายไม่คดเคี้ยวนะครับแล้วก็มีบ้านเรือนเล็กน้อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดเลยนะครับ บ่อน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดนี่ เลี้ยวเข้ามาเลยนะครับ โอ้โหอ๋อมีห้องพักด้วยนะครับที่นี่ดีนะฮะ โอ้นี่เขามีบ่อน้ำพุอยู่ข้างหน้าเลยครับเนี่ย โอ้ ดูจริงจังมากๆ ฮอตสปริงดอยสะเก็ดเชียงใหม่ โอ้เสียดายนะครับเรามาตอนเย็นแล้วฮะ ร้านค้าอะไรเขาก็ปิด แต่เขามีร้านค้านะครับ แล้วก็มีที่พักด้วย อ๋อ เนี่ยครับ มีห้องน้ำด้วยนะครับเนี่ย อ๋อมีทั้ง บ่อรวม บ่อแยก เขาทำดีนะครับเนี่ยมีหลายโซนมากๆเลยครับ โอ้มีนวดด้วยนะครับ ทำดีจังเลย โอ้นี่มีเป็นแบบ อะไรนะอ่างเป็นสระว่ายน้ำ น้ำร้อนด้วยโอ้ดีมากเลยครับ และวันนี้นะครับหลังจากที่เราเดินทางขับรถท่องเที่ยวในเส้นทางบ้านปางไฮนะครับ เรารู้สึกว่าโอ้โหการเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกนะครับมันก็ทำให้ร่างกายเราเหนื่อยล้านะครับพอเราได้มานั่งแช่น้ำที่น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดนะครับก็เลยรู้สึกว่าโอ้ได้ผ่อนคลายมากๆเลยครับสำหรับทริปนี้นะครับไฮไลท์อยู่ที่บ้านปางไฮเนี่ยผมรู้สึกว่า ที่นี่นะครับเหมาะทั้งการท่องเที่ยวทั้งช่วงฤดูหนาวนะครับ แล้วก็ช่วงฤดูร้อน เนื่องจากว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ยเขาอากาศดีแน่นอนนะครับ แต่ว่าช่วงฤดูร้อนเนี่ยเขาก็มีลำธารน่ารักน่ารักนะครับ ที่สำคัญคือลำธารเนี่ยเล่นน้ำได้ เพราะว่าน้ำมันไม่ลึกนะครับ ที่พักหลาย ๆ ที่ก็น่ารักสวยงาม แล้วก็ร้านกาแฟให้นั่งชิลๆเนี่ยบรรยากาศดีๆเยอะมากเลยครับ ที่นี่ไม่มาถือว่าพลาดครับ บ้านปางไฮ ส่วนเส้นทางของการเดินทางวันนี้ ผมได้ถ่ายในจุดที่สำคัญสำคัญให้เพื่อนๆ หวังว่าจะเป็นข้อมูลของการเดินทางมาท่องเที่ยวที่บ้านปางไฮอย่างดีสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ การศึกษาเส้นทางก่อนการเดินทางทำให้เราเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเที่ยวให้สนุกนะครับเพื่อนๆสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ